พูดเบาๆแต่กลายเป็นเจ็ดวัดมึงตั้งใจฟังนะกว่าจะนิ่งมึงต้องกลิ้งมาก่อน
ร้องเหมาะกับเพลง ร้องเหมาะกับเพลงเซ็กซี่อะเพลงอะไรอะ
ก็ต้องปลิ้นมาก่อนแล้วถ้ามึงยังไม่สิ้นก็คงต้องดิ้นไปก่อนและนี่คือ
เพลงอะไร เหมือนเงี้ยนอะแอบเงี้ยน
พยายามขนาดไหนก็คนเดียวคงไม่อาจไหวแต่นี่คือชาติสองที่บอกว่าเพื่อนละกูรถแรงสาดมึงซิ่งกันจัดแต่ผมไม่ขับแต่คุณรักไม้หายขาด และเพื่อนสาวผมนี่ก็ปากแดง
ขอบคุณครับพี่ลิงน้อยสวัสดีค่ะ
เกิดบนดินไม่ใช่ดาวแต่ตอนนี้เราก็อยู่บนดาวไม่ใช่ดินออก
คือที่หายไปอะ ไปทำงานจ้า
กูเมกินลาไปให้
ทำงานนอกที่ไม่ใช่ไลฟ์แล้วแบบพอกลับมาแล้วมันก็เหนื่อย
กูไม่ได้เก่งนะแต่ที่
กลับมาแล้วก็ขี้เกียจไลฟ์แล้ว
เป็นสกอยไปกับ
แต่คิดถึงทุกคน
อีกที่ชอบไป
ก็เลยมา
ผู้บ่อยสงสัยไม่เวิร์กไอ้แม้แต่มอต้นเป็นคนดีแต่อยากมีสตรีจะเปลี่ยนไปเป็นเติร์แอบมองเธออยู่ทุกทีแต่ว่าผัวเธอมีอะโซเฮอโซเฮอ
พี่วูดดี้สวัสดีค่ะ ชนแก้วโอเค เหมือนไอ้ขี้เมาคนหนึ่ง เหมือนขี้เมา ขอบคุณค่ะ
From Thailand ถ้าไม่ใช่กูถ้าไม่ใช่กูจะเป็นใครแทนอ้ออ้ออ้อ This is the sound from Thailand ถ้ามึงไม่เคยฟังมึงก็ฟังให้ดีเย็ดแม่ถ้าไม่ฟังเดี๋ยวโดนกูเช็ดแน่ให้มันถึงมากไปเดี๋ยวนิ้วมันเคล็ดแย่แบบบนคอกูเนี่ยเป็นเพชรแน่อะไรก็ไม่ถูกของเราเลยแก้ดิใครไม่เกี่ยวก็อย่าเสือกไอ้เย็ดแม่ดิเพื่อนเพื่อนละกูรถแรงสาดมึงซิ่งกันจัดแต่ผมไม่ขับแต่คุณนั้นไม่หายขาด และเพื่อนสาวผมนี่ก็ปาก
ชอบน้องเวลาเต้นน่ารักดี ดีกว่าตอนพูดอะเนาะพูดแล้วพูดเรื่อยเปื่อยพูดไปเรื่อยพูดไปเปื่อย ขอบคุณค่ะ ร้อน พอเต้นแล้วร้อนเลย
สบายมากแต่ก็ทำให้พวกกูต้องมาแล้วกันชาติชาติจำไว้ให้ดีไม่สำคัญว่าจะเกิดที่ไหนจะเป็นได้หมดทั้งวันว่าจะเกิดในตัวที่ตายครับไม่คิดเอาเปรียบกูให้เกียรติต่างชาติต่างศาสตร์แต่กูไม่เปลี่ยนต่างสีต่าง
ช่วงนี้ลงคลิป TikTok แล้วแบบ
และกูไม่เปลี่ยนชีวิต
ลงคลิป TikTok แล้วมันแบบปิดกั้นอะ จริงไม่ค่อยเห็นคลิปวิวอะทำไมอะ หรือว่าเป็นเพราะว่าเราแบบ ไม่ได้ลงคลิปนานหรือเปล่า ผมยังไม่มี TikTok น้องเลย เขียนว่าวิววี่ก็ขึ้นเลย จริงๆชื่อวิวนะแต่หนูอะแบบกระแดะไปเติมวี ขนาดเพื่อนหนูชื่อน้ำมนต์มันยังเรียกตัวเองโมนิเลยโมนิจังเลยอะ แล้วตอนไปทำงานอย่าแบบมึงเวลาไปทำงานอย่าเรียกกูน้ำมนต์นะเรียกกูโมนิโอเค กูต้องเรียกมันโมนิโมนิ ผมตามทุกช่องทาง ขอบคุณค่ะผมน้องผมมีคนก็ชื่อวิววี่เอ้าเหรอ ซ้ำอ่ะมาชื่อวิวีเหมือนกันก็ไม่ได้ปะ เดี๋ยวต้องวิวต้องเปลี่ยนชื่อละ วิว วิวอะไรดี วิวอะไรดี ไม่เหงื่อออกอ่ะ เมื่อกี้หนูไลฟ์ได้กี่นาทีนะ ประมาณ40 นาทีปะ ใช่ปะ หนูมาเก็บชั่วโมงไง เป็นเน็ตไอดอลอีกเอาเหรอ วิววี่เหรอนะมีคนชื่อวิววี่ที่เป็นเน็ตไอดอลเลยเหรอ นึกว่ามีหนูคนเดียวนั่นอะใครอีกอะใครชื่อวิววี่ คนชื่อวิวนี่น่ารักมากเลยนะเอาจริง คนอะไรแม่งน่ารัก พูดเล่นนะ เก็บแต่ชั่วโมงไม่เอาไม่เก็บคอยเหรอจะส่งไหมล่ะส่งให้ไหม ฮะพี่เฮงส่งให้หนูสิ เก็บแต่ชั่วโมงไม่เก็บคอยอ่ะแล้วส่งให้หนูไหม พี่เฮงเดี๋ยวนี้ก็ไม่ส่งให้หนูแล้วน้อยแต่ว่า เรามันไม่ใช่น้องสาวที่ต่อไปแล้ว โอ้ ขอบคุณพี่แสนดีนะคะแสนดีตามชื่อพี่ดนนะเรียกพี่ดนก็ได้ แต่หนูชอบเรียกพี่แสนดีมีโปรเปลี่ยนซีทคืออะไร เปลี่ยนชุดเปลี่ยนชุดเหรอ โปรเปลี่ยนชุดมีด้วยเหรอเขาเรียกอะไรอ่ะบ่นอะไรก่อนไม่ได้บ่น บอกว่าเก็บชั่วโมงแล้วไม่เก็บคอยอ่ะก็พี่เฮงไม่เปย์แล้วอ่ะ พี่มะพร้าวสวัสดีจ้า โปรเปลี่ยนชุดเหรอ ก็หาชุดสวยๆมาเปลี่ยน เขาเล่นกันอย่างนี้เหรอ แล้วต้องคิดเท่าไหร่ ต้องคิดเท่าไหร่ นี่เลย10,000คอย ใครเล่นใครจะเล่นด้วย พี่ป๊อปสวัสดี รู้แหละ นี่เลย10,000คอยเปลี่ยนชุด สรุปออกกันทั้งห้องเลย ร้อนอะ ต้องเริ่มจากโปรถูกๆหนึ่งคอย หนึ่งคอยเปลี่ยนชุด หนึ่งคอยไหม ถูกไปปะ หัวฟูนะเนี่ย ต้องมีอยู่ประจำอยู่ถึงจะค่อยหาขึ้นมา ก็มันไม่แบบ ไม่มีสายแบกอะ